ชาวกรกฎมีโอกาสได้เงินจากงานที่เป็นโปรเจกต์หรืองานเสริมค่ะในเดือนมิถุนายนนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ บายเนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ อ่าในด้านการเงินสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในช่วงของครึ่งเดือนแรกค่ะ ดาวการเงินของท่านนะคะ ได้ตำแหน่งที่ดีค่ะ ดาวการเงินท่านคือดาวอาทิตย์นะคะ อยู่ในเรือนลาภะจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงของครึ่งเดือนแรกท่านมีเกณฑ์ของการได้เงินเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับด้านลาภละนะคะ หรือว่าเงินที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์หรืองานเสริมด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่ หก มิถุนายนไปนะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับดาวโปรเจกต์งานเสริมโดยเฉพาะงานที่เป็นพวกงานขาย หรืองานที่เป็นเกี่ยวข้องกับเด็ก หรือเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงค่ะ งานพวกนี้จะนำพามาซึ่งเงินที่ดีให้ท่านได้นะคะ แต่ว่าพอหลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนไปแล้วค่ะ ดาวการเงินของท่านจะย้ายเข้าสู่เรือนวินาศนะคะ การที่ดาวการเงินท่านย้ายเข้าสู่เรือนวินาศหมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ของการเสียเงินไปกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะ เช่นค่าซ่อมอุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญค่ะ อ่า ต่อมาในด้านของการงานนะคะ ดาวการงานของท่านในช่วงที่ผ่านมานะคะ ดาวการงานกุมตัวไปจนถึงวันที่ หก มิถุนายนค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงจังหวะที่ว่าท่านต้องบริหารจัดการงานหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอหลังจากวันที่ หก มิถุนายนไปนะคะ ดาวการงานท่านจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินค่ะ จะเป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับท่านใดที่มีการดีลงานอะไรก็ตามที่ค้างค้างเอาไว้นะคะ มีเกณฑ์ของการที่จะดีลประสบความสำเร็จนะคะ งานสายงานที่เกี่ยวข้องกับการทำบัญชีหรือด้านการเงินมีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่โอเคค่ะ หากมีปัญหาใดๆอยู่ที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะ จะสามารถคลี่คลายปัญหาไปได้สำเร็จค่ะต่อมาในด้านคู่นะคะ ดาวคู่ของท่านนะคะ คือดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์นะคะ ย้ายเข้าสู่เรือนศุภะแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ การที่ดาวคู่อยู่ในเรือนศุภะนะคะ อ่า ท่านมีเกณฑ์ของการที่ความสัมพันธ์ในด้านคู่จะดีขึ้นค่ะ แต่ว่าจะเป็นหลังจากวันที่ สอง มิถุนายนไปนะคะ เนื่องจากว่าก่อนวันที่ สอง มิถุนายน ดาวคู่ของท่านยังโคจรอยู่อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ค่ะอ่า ศุกร์กับเสาร์เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูกันนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนวันที่ สอง มิถุนาความสัมพันธ์ในด้านคู่มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าเหมือน จะสุขแต่ก็เหมือนกับว่าในใจลึกๆมันเหมือนกับว่าเบื่อเหมือนมันไม่มีความสุขเท่าที่ควรค่ะแต่ว่าเดี๋ยวพอหลังจากสองมิถุนายนไปนะคะความสัมพันธ์ในด้านคู่จะดีขึ้นค่ะส่วนในด้านของสุขภาพนะคะหลังจากวันที่สามมิถุนายนไปค่ะให้ท่านระมัดระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับช่วงคอเป็นพิเศษนะคะเช่นอาการร้อนในเจ็บคอหรือว่าอาการที่เกี่ยวข้องกับต่อมทอนซิลนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับอ่าหลอดลมนะคะ